หน้าดิตรงนี้ก็เสียวอยู่นะ
ก็เสี่ยงอยู่เนี่ยมีโขดหินอยู่ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะของใครอ่ะ
หนึ่งสองสาม
นี่
โอ้กด space
เฮ้ยตายไปเนี่ยเหลือ56เฮ้ยมีคนไปอีกรอบเฮ้ยทำไมลอยไปไกลขนาดนั้นอ่ะ
ถ้าปักกระโดดออกจากชูแล้วก็โดดต่อนี้ชูจะล่วงปะ
ไม่รู้อะลองดิลองดิ
ใช่
Frozenkiss Channel
เฮ้ยแล้วโดดน้ำอะไรไม่ถอดเสื้อพวกเรา
เฮ้ย
จริง
อ่ะรู้ไปขวาสุดไม่ต้องมาแทรก
รู้ไปตรงนู้น
เดี๋ยวก็ล่วงนั่น
กูถอดใหม่เลย
มันดื้อเอาอะไรวะ
เอาเดี๋ยวผมเห็นมัน
เห็นไปแล้วเหมือนกัน
เห็นมันโดดไปแล้วยังอยู่อ่ะ
เอายังอ่ะเอาชุดกินถอดไม่ออกว่ะ
โอเคได้แล้ว
โอ้ยโอ้ยทอดค่ะ
ใส่ไว้สักชิ้นนึงเอายังอ่ะ
นับไปปะล่ะ
กด space bar อย่างเดียวเหรอ
ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ
กด
อย่าหลอก
เดี๋ยวแปลก
ตายว่ะ
หลอกกันนะไม่โดดนี่
ไอ้ขวามือน่าจะโดนโขดหินนะดูทรงนะ
มัน จริงๆเอาหน้าดิตรงนี้ก็เสียวอยู่นะ
ก็เสี่ยงอยู่เนี่ยมีโขดหินอยู่ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะของใครอ่ะ
คิดไปเอง
รู้ว่าเสียง
ลงไปอย่าเพิ่งขึ้นมานะครับให้แบกศพเพื่อนขึ้นมาด้วย
เฮ้ยยังไม่ตายสักก่อนเลย
อ๋อขอโทษทีขอโทษที
พร้อมพร้อม
พร้อมหนึ่งสองสาม
นี่
โอ้กด space
เฮ้ยตายไปเนี่ย
ไม่โดดอ่ะ
ไม่ตายนี่
ไม่ตายใครตายมีใครตายเปล่า
คนบอกเพื่อนตายคนบอกเพื่อนตายคนบอกเพื่อนตาย
เฮ้ย
คนบอกเพื่อนตาย
เอ้ารู้เรื่อง
ใครอ่ะ
ใครรู้ตายโอ้ยเด็กเว
โอ้โห
เด้งศพทีนึงฮารุ
ดู
โอ้แล้วเรา
คนนี้บอกเพื่อนอย่างดีนะเนี่ย
ใครที่โดดไปก็เอาศพเพื่อนขึ้นมาก่อน
เขาอาจจะสั่งเสียให้เอาศพตัวเอง
อ๋อ
เหมือนรู้อะ
ลงไปอย่าเพิ่งขึ้นมานะครับให้แบกศพเพื่อนขึ้นมาด้วย
เฮ้ยยังไม่ตายสักก่อนเลย
อ๋อขอโทษทีขอโทษที
อ๋อสั่งเสีย
ไม่อันเนี้ยไม่
น่าจะกระอักเลือดอะ
ไม่อย่าเราดูปักดิปักบอกไม่เป็นไรหรอกไม่ตายหรอกดูดิ คนแรกเลย
เนี่ยเลือดหายไปครึ่งนึงอะ
เลือดผม
เหลือ56เฮ้ยมีคนไปอีกรอบเฮ้ยทำไมลอยไปไกลขนาดนั้นอ่ะ
ใครวะเนี่ย
หายไปแล้ว
หายไปเลยตายไปน่ะ
หรือว่าจะเป็นพระเจ้า
เราไปโดดร่มกันไหม
ไม่มีร่มมาดิ
นี่ไงเดี๋ยวให้แพรพาโดดร่มอ่ะ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่แล้วผมเฟิร์นละ
โอ้โห ปาร์ค
เดี๋ยว
แล้วไม่ลงมาทำไม
เอ้ยแล้วผมได้ยินนะว่าแบบ ก่อนขึ้นเอาเพื่อนที่ตายไปด้วย
ตอนแรกผมว่าผมจะแซวแล้วดูดีๆไม่ใช่ไมโลดีกว่า
คือรู้ป่ะ
ตอนแรกคิดว่าไมโลเหมือนกัน
ที่ผมจำได้คือแบบฉุบลงไปแล้วข้างล่างผมไม่ใช่น้ำแต่มันเป็นคนใครสักคนนี่แหละ
ใช่เหรอกระโดดโดนเพื่อนเหรอ
ใช่มันกระโดด
ตอนโดดมันพุ่งเหลานะแต่พอมันใกล้ถึงมันหงายท้อง
หงายปากห่างเลยอ่ะ
เป็นกบเลย
มันผม
เราไปโดดร่มไหมพี่
ไปโดด
ลงโดดได้จริงเหรอ
โดดได้
จริง
เราให้เฮียเป็นคนโดดเลยนะ
เดี๋ยวแจก
ลอยแล้ว
ต้องเป็นคนซื้อร่มให้ต้องเป็นคนนำร่มเข้าให้
A few moments later.
เฮียมา
ครับ
อย่าเพิ่งโดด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 
โดดไปแล้วหลายคนแล้ว
โดดไปแล้ว
ไปดึงเขาขึ้นมาเลยโดดไปกันแล้วอ่ะ
มาร์กไว้ได้ไหม
จริงๆชูคิมอยากลองทำ mission แบบอ้อมเขานี้รอบนึงก่อนไปลงมากเลย
กระโดดลงไปให้ลมมันติดเป็นกระเป๋า
อ้อมเขารอบนึง
ซ้ายทีหนึ่งลมมันจะกลางแล้วก็ชิป S เพื่อล่อนให้ล่อนล่มให้มันอยู่บนฟ้า เริ่มค่อยๆลงปล่อยๆว่ะ
อยากลองแบบกระโดดลงออกจากมอไซค์อ่ะ
กระโดดลงออกจากมอไซค์
ไหนๆก็ไหนๆละ
ไม่แบกไปด้วย
เอาทำไมอ่ะ
ชีวิตที่สอง
ไม่เป็นไร
ไหน
ไปคู่ไงกระโดดลงคู่ไง
เมืองนู้น
ทุกคนเราแบบ extreme ไหมคะกระโดดลงจากมอไซค์
แล้วมอไซค์หายไปคันนึงแล้ว
อันนู้นเหรอ
มันหาย
ไปแล้วคันนึงครับ
ไม่กี่คน
ตรงนู้นเลยเหรอใครอ่ะให้เฮียไปก่อนเหรอ
ใครนำ
ใครนำ
ก็ไปพร้อมกันก็ได้
โอ้ระดับเฮีย
ไปพร้อมกันไปพร้อมกัน
เอาคนที่ไม่เป็นกระโดดลงไปก่อนก็ได้เผื่อมีอะไรก็จะ
ไม่เดี๋ยวลมมันเกี่ยวกันแล้วมันจะตัดนะ
โอเคเดี๋ยวเฮียไปก่อนก็ได้คนตามมานะ
ได้ครับเฮีย
วิ่งไปเลย
เฮียอย่าลืมชิปเอสนะเฮีย
เฮียตั้งหลักใหม่
เฮีย
เฮียตั้งหลักใหม่ก่อน
แล้วต้องกดชิปด้วยฮะวิ่งอ่ะ
ชิป
โอเค
ชิปถอยหลัง
โอเคเฮียวิ่งแล้วนะเฮียไปแล้วนะ
เลย
ไม่นะ
เดี๋ยวนะ
กดกลางป่ะน่ะ
แบกปากไป
เฮียไม่กลางร่ม เฮียไม่กลางร่ม
กดแล้ว
เฮียลืม
กดคลิกกดคลิกไปแล้ว
ซิดเลย
คลิกไปแล้วคลิกซ้ายทีเดียวไง
เลื่อนมาขนาดนี้ละ
เลื่อนทำไม
ตอนล่มกระเป๋านะเฮียตอนล่มมันตอนกระเป๋าขาวอ่ะ
ใช่แต่ว่าหน้าเฮียกระแทกหินไง
จริงๆเลย มีคันดัดเราให้นั่งได้
อยากเป็นคนหน้ามันถ่ายรูปได้
ถ่ายให้
อุ้ยเห็นข้างหลังละ เต็มไปหมดเลย
ใช่
อุ้ยข้างหลัง
ถ้าปักกระโดดออกจากชูแล้วก็โดดต่อนี้ชูจะล่วงปะ
ไม่รู้อะลองดิทำได้ไหม
ทำได้แต่แค่แบบชูกลัวล่มชูขาด
ลองดิ
ได้
แต่ล่มชูขาด ไม่นะ ไม่ ไม่
A few moments later.
โอ้ยน่ากลัวมาก อนาถแท้ และชูไม่ได้ตายเพราะว่าโดดร่ม ชูตายเพราะว่าออกซิเจนหมด บ้าเอ้ย